คือคืออย่างนี้ผมอ่ะไปไปไปเอา อี เอ็ม มาเอ่อห้าร้อยลูก เกิดขึ้นก็คือจะเป็นน้ำดงปลือในที่ข้างๆที่ติดกับบ่อกุ้งของชาวบ้านอีกท่านหนึ่งนะฮะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อวาน น้ำมันอยู่ในระดับที่สูงกว่า บ่อกุ้งเพราะว่าเนื่องจากบ่อกุ้งเนี่ยเขาขุดลงไปลึก ดังนั้นเนี่ยจึงเกิดปัญหาเรื่องของตัวน้ำเซาะลงไปในบ่อกุ้ง ซึ่งทางชาวบ้านที่ เลี้ยงกุ้งเนี่ยก็คือได้รับความเดือดร้อนดังนั้นเนี่ยเราในฐานะโรงงานเนี่ยถึงแม้ตรงที่ปลือตรงนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเราเตรียมไว้เพื่อจะไปเป็นบ่อปลาในอนาคตแต่ในเมื่อระดับน้ำตรงนี้มันสูงเราจึงต้องทำการลดระดับน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ สันเขื่อนที่กั้นระหว่างแนวที่เรากับบ่อกุ้งเนี่ยเกิดการพังทลายครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นระยะเวลาคือในช่วงสั้นแล้วก็ มีวัตถุประสงค์เพียงแค่เพื่อลดแรงดันเท่านั้นครับผม
ครับแล้วที่เห็นบ่อด้านหลังของผู้จัดการนี่เป็นบ่อ
อันนี้คือบ่อบ่อบำบัดน้ำเสียที่แท้จริงของโรงงานครับซึ่งจะมีสภาพน้ำที่เห็นตามตามที่ทางพี่ได้
อ๋อ
บันทึกภาพครับผม
ก็คือไม่ดำไม่มีกันดำไม่มีดำ
ใช
ครับ
่
บ้านก็นึกว่าเป็น น้ำดำจากโรงงานจริงๆไม่ใช่
ครับ ในส่วนของน้ำที่ดำอาจอาจจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าในส่วนของปลือ
เป็นดงปลือที่ดมนานแล้ว
เป็นดงปลือใช่ที่ได้เกิดจากการทำการไถกลบเพื่อ ปรับพื้นที่ครับผม ถามว่าเรามั่นใจไหมเราก็ยังไม่มั่นใจที่จะพูดขนาดนั้นแต่ว่าเราก็บำบัด